นี่ครับเป็นบ่อปลาหมอปล่อยประมาณ 400 ตัว แต่ว่าคัดแยกออกไปแล้วรอบหนึ่งครับ ประมาณ เหลืออยู่ประมาณ 280 ตัวครับบ่อนี้ครับ บ่อขนาด2คูณ3เมตรนะครับ อายุประมาณ 2 เดือน ครึ่งนะครับ พันธุ์สายพันธุ์ชุมพรผสมใบโพนะครับ ตอนนี้ก็ เสียบปั๊มนะครับ ต่อปั๊มเรียบร้อยครับ ก็กำลังดูดน้ำออกอยู่นะครับ เดี๋ยวรอน้ำแห้งครับ เรามาดูกัน โอ้ จะตำกล่องลมด้วย โอ้ น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้บักไงครับพี่น้อง ตัวประมาณ2 ขีดกว่าครับ ฝ่ามือเลยนะครับ เบิ่งตัวใหญ่ เบิ่งจากตัว โอ้ พี่น้องเบิ่งโอ้ บักไงครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง ปลาก็รวมๆกันเบิดนี้ก็อีได้อยู่ประมาณ20กว่าโล30โลนี่ครับบ่เกินครับขาดทุนครับพี่น้อง มันใหญ่บ่เท่ากันครับ ใหญ่ส่ำนี้เบิดมันก็ดีแล้ว นี่ครับ ปลาก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง จากที่เขา เปิดน้ำออกเบิดครับ นี่ก็ประมาณ200กว่าตัว มีตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันครับ เดี๋ยวเบิ่งนี่ก็ตัวใหญ่ก็อีได้พอ20โลบ่บุครับพี่น้อง เพราะ มันแตกไส้หลายครับปลา ตัวใหญ่ส่วนน้อย รุ่นที่มันใหญ่เลยนะครับก็จะประมาณ ไม่เกิน80ตัวครับหมายถึงว่าตัวประมาณ 4-5 ตัวโลนะครับนอกนั้นก็จะประมาณ 8-9 ตัวโลนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube พ่อน้องเฮิร์บเกษตรกรมือใหม่นะครับ ก็ขอบคุณวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ